ช่วง Inside Thailand สนับสนุนโดย Ford Ranger รถกระบะนิรภัยคันแรกของไทย เทียร่า ยู วี White Lotion ผิวขาวอมชมพูแบบฝรั่ง แต่นุ่มละเอียดแบบเอเชีย
ขอโทษนะครับตัดตรงอะไรดีครับ
ครับ เอาซอยแล้วกันครับ แต่ว่าไม่ต้องสั้นมากนะ
ครับผม
อ่าคุณเดียววันนี้ทำอะไรอะฮะ
อ๋อคุณวินครับทำยังไงก็ได้ครับ ให้เหมือนพี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับ
โอ้โห แล้วเขาจะทำได้เหรอคุณ
ได้ไหมฮะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ คงจะรู้นะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ในร้านเสริมสวยครับ แต่ว่าการเสริมสวยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเสมอไปนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยร้านเสริมสวยสามารถตั้งอยู่ในรถโดยสารเก่าๆได้เหมือนกันครับ
รถบัสเสริมสวยคันนี้ วิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ตเขาดัดแปลงจากซากรถเก่าค่ะ โดยภายนอกยังคงสภาพรถไว้เหมือนเดิมมากที่สุด และเพิ่มความสวยงามด้วยลวดลายสบายตา ส่วนภายในทำเป็นห้องเสริมสวยครบวงจร จัดวางได้อย่างลงตัว มีแม้กระทั่งมุมสำหรับลูกค้านั่งรอคิวค่ะ
อืม หล่อไหมอาจารย์ ต้องถามอาจารย์หน่อยครับว่ารถคันนี้นี่เป็นรถอะไรครับ
คือปกติแล้วนะครับรถคันนี้เป็นรถขนส่งธรรมดาเนี่ยครับ
แล้วไปขนเข้ามาได้ยังไงฮะ
ก็ตอนแรกเนี่ยก็ขับมาครับขับมาครับผมจากนั้นก็เอาเครื่องเนี้ยไปให้นักศึกษาเรียนต่อแผนกช่างยนต์นะครับ
ขับมาได้ด้วยตอนแรก อ๋อ รถคันนี้ตอนที่มาแรกๆเนี่ยสภาพเป็นยังไงครับ
ครับผม ด้านข้างเนี่ยจะผุพังนะครับจะเป็นสีส้มด้านข้างนะครับแบบรถอ่าบกสเห็นไหมครับจะมีสีส้มครับผมมีสนิมขึ้นฮะ
ผุก็คือมีสนิมขึ้น ขึ้นทั้งคันเลยอะฮะโหแล้วแล้วเรามาตกแต่งอะไรยังไงบ้าง
ครับผมจากนั้น ต้องเอาเหล็กมาใหม่ก็มาโป๊ใหม่นะครับพื้นอะไรก็ปรับใหม่ไปเลยครับเทพื้นใหม่ก็ปูกระเบื้องข้างบนก็ใช้นวมนะครับโปะเอาไว้เพื่อไม่ให้มันความร้อนเนี่ยลงมาด้านล่างนะครับ
อ๋อมีแผ่นกันความร้อนอยู่ข้างบน
ใช่เลยครับ ครับก็มีแอร์นะครับ
ติดแอร์
แอร์ก็มี
ติดแอร์ติดกระจกด้วย
กระจกนะครับ
อาจารย์บอกว่ารวมค่าตกแต่งเบ็ดเสร็จแล้ว ห้าหมื่น กว่าบาทค่ะ แต่ค่าบริการก็เป็นราคาย่อมเยา และนอกจากจะให้บริการเสริมความงามแล้ว รถคันนี้ยังเปิดเป็นห้องเรียนเสริมสวยแบบคอร์สระยะสั้นอีกด้วยค่ะ
อาจารย์ครับ แล้วนักเรียนที่เข้ามาเรียนนี่เป็นใครบ้างครับ
ครับผม ก็เป็นประชาชนทั่วไปนะครับที่มีความสนใจนะครับที่จะอยากจะเปลี่ยนอาชีพนะครับ
แล้วเขาสอนอะไรบ้างฮะอาจารย์
ก็มีตัดผมชายสระใดดัดอะไรเนี่ยครบหมด
ครบหมดเลย
ครับผม
คือจบที่นี่แล้วก็ไปประกอบอาชีพได้เลย
ครับผม